To Infinity เฮ้ย อะไรวินผ่าน เสียงปืนมันโคตรลั่นเลยวะ ไม่ชอบติด แล้วเพื่อนมันจะโผล่เชื่อผม อู้ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม Cp Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ซีซั่นสองของ Warzone ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Termcodgame ก็มีบริการเติม Battle Pass ในราคาพิเศษมาอีกเช่นเคยนะครับ มีทั้งแบบ Black Sale Battle Pass แล้วก็ Battle Pass Premium นะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับปืนภาคสามนะครับ มันมีชื่อปืนว่า MCW นะครับ เป็นปืนในหมวด เอ อาร์ นะครับ อีกหนึ่งปืนที่ผมเล่นตอน multiplayer ภาคสามเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันต้องโหดแน่ๆนะใน Warzone นะครับเพราะว่าความนิ่งของมันนะครับ แต่ว่าเหมือนจะได้ยินว่าโดน nerf ไปนิดนึงนะครับหลังจากเกม Warzone ภาคใหม่ออกนะครับ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยผมใส่เก็บเสียงเข้าไปเพิ่ม damage ทดแทนให้มันแล้วนะครับ กับกระสุน หกสิบ นัด Under Barrel เป็น Blue Heavy ส่วน Barrel เป็นตัวที่ สอง ตัวนี้นะครับ เอส แอล แล้วก็ Optic เป็น เค อาร์ วี โฟร์ ตัวเดิมนะครับผมสำหรับใครที่กำลังหา เอ อาร์ นิ่งๆอยู่ ปืนนี้ผมบอกเลยว่า choice แรกๆครับผม โอเคทุกคนไม่รอช้าเราไปดู MCW กันต่อเลยครับผม เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับบอนเดลนะครับ เพื่อน mark สีเขียว เรา mark สีฟ้า เพราะว่าสีฟ้ามันคือยังไง ทุกคน ดูดิสีฟ้าเนี่ยโอ้โห เป็นล้าน
Enemy soldier incoming.
ตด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 
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
ฝั่งนู้นเนี่ย เอ๊ะ ปืนโคตรแรง ไปไหนวะ รอดมาได้ไงวะ ข้างล่างมาเนี่ย มาละมาละ หนึ่งสอง สาม ตุบแตะตุบแตะตุบแตะ อันนี้มันแรมเจ็ดนึกว่านึกว่าแรมเก้า มีบ้องด้วย ถ้าเราถือบ้องเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เราไม่ถือครับ ตรงนี้มี เฮ้ย คนลังจะโดดแบบจังหวะโดดไม่ชอบติด
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ไหนผู้ชาย
Marking the rest of that squad on your tac map.
คนมา
Get hunting.
เลือดริ่งเดี๋ยวรอปาดตัวนี้ก่อน
Got reinforcements.
ทุกคนว่าขึ้นมาไหม หนึ่งสองสามไปหลังขึ้นบก อุ้ยหลังยิง มีคนนะเนี่ย ซ้ายมือ
Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ให้ หัวโล้นเพื่อความรวดเร็ว
Gas is closing in. Enemy soldier incoming. Good kill.
อืมแบบ
Marking the rest of that squad on your
คลีนมาก
Go get hunting.
ช็อตเมื่อกี้เฮ้ยหลังแตก no โอ้โหแบบ ผมวิ่ง รอดยากมากอ่ะเพราะว่าผมได้ยินเสียงข้างหน้ามาแล้วไอ้ตรงบันไดข้างๆอ่ะ ชึบ ข้างหลังยังซัดกันนัวอยู่อ่ะ ข้างหน้าก็เดือด ไงดีทุกคน ซ้ายขวาหน้าหลัง ทางนี้ดีกว่าผมว่าทางนี้มีกลิ่นที่เราจะได้เยอะกว่าเฮ้ยทำไมวงอ๋อเราอยู่กลางวงนี่หว่า นึกว่าแบบเออวงมันหายไปไหน บาดขวาเพื่อหวังผล โอ้ยหัวล้วน มันมีหลังเข้าเลยเพื่อน เสียงปืนมันโคตรลั่นเลยวะ อันนี้ผมใส่เก็บเสียงนะทุกคนแต่เสียงรู้สึกว่าแม่งลั่นกว่าแบบ <laughs> ไม่เก็บเสียงอีกอะ
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
What the sky ว่าเราเชื่อมันต้องมาชุบเพื่อน ว้าผมต้องเปลี่ยน เอ็ม จี ได้แล้วว่ะ ยิงก่อน ที พี เค ไม่พออ่ะเพื่อนกูไปเลยเอาตี้
Gas is closing in. All bounty targets destroyed.
เฮ้ยทำไมตรงนั้น มาขึ้นเยอะ บนแตก
All squad members are in the safe zone.
ล่าง แตกในอีกหนึ่ง สอง เอ้าเผาตัวเอง
Kill confirmed and we located the rest of them. Good kill.
อันนี้ปืนโหลดเหรอ
Marking the rest of that squad on your tac map. The rest of them.
ข้างบนมา โอ้โหไอตัวนี้ เอ เอฟ เค ห วานเจี๊ยบ
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
ซื้อปืนหลักก่อนดีกว่า
Loadout drop headed your way.
โหลดเอามาละ
One one requesting recon at this time.
ทำอะไรกันวะนะ
Target down. Marking the rest of them.
เออมันจะชุบ แต่ไปก่อนแต่ไปก่อนยิงแต่ไปก่อน เฮ้ยซ้ายมือก็มี ทอมทอม where you go โอ้ทอมแม่งเอาผม เดี๋ยวเราเอาปืนนี้กันทุกคนต้อง กระเถิบกระเถิบเข้าไปเอาโหลดเรื่อยๆ ตรงนี้เราเข้าไปมั่วน่าจะ เรามั่วไปเอาโหลดเลย ตอนนี้เรามั่วไปเอาโหลดเลย
Got reinforcements inbound.
เฮ้ยได้ยินเสียงเฮ้ยทำอะไร
Use your tac map to hunt down the rest of them.
เฮ้ยเพื่อนมา โอ้โหเพื่อนแม่งโดดมา <laughs> แบบว่าเห็นเลือบขวาเมื่อกี้ <laughs> แล้วแม่งถือชักกันกระโดดมาปุ้งปุ้งปุ้ง โอ้ตัวนี้ตัวนี้ดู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 เปาะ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  ชื่อจีนไม่มีผิดหวังนะครับ <laughs> แม่งถือทุกคนน่ะ มีสิบตัวถือไปแล้วเจ็ดตัว เป้าให้
Kill confirmed.
Thank for donate
You're losing ground.
โอ้จะวนเข้าฝั่งหนูก็ไม่ได้ การเรียงดักโหลดพวกเวนเออแม่งดิโอ้ยเพื่อนมีสโมกด้วยหืมของจริงว่ะ นายจำนายไหมเบบี้บีน ของจริงจับตัวนี้
Deploying. Well done.
เออมาช่วยแล้วอ่าฮะไอตีนี้ไปแล้วครับอ่าโซนซ้ายได้เล่น วุบ To infinity เฮ้ย อะไรวินผ่าน เฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างล่าง
Kill. Mark the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Target down.
เฮ้ยตก เฮีย
Marking the rest of them.
ตาเอ๋ ตาเอ๋ ไปไหนวะ อ้าวมันมาอยู่นี่แล้วเหรอ
Kill confirmed, and we located the rest of them.
คิวคอนเฟิร์ม
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
ทุกคนว่ามันจะวิ่งกลับออกมาไหม เปอร์เซ็นต์มีแต่น้อยไป ตัวนี้ลอย
Enemy soldier incoming.
อ้าฮ่าตัวนี้จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Marked remaining operators from that squad.
<laughs>
Hunt them down.
มันยิงเรา แล้วเพื่อนมันจะโผล่เชื่อผม อู้ เพื่อนมันมีสไนด์นี่หว่าเหี้ย
Resurgence window is ending.
ไอตัวนี้ง้างมาดูทุกคนดูดูมันง้างนะ นี่ พอ ผมก็ไม่บอกผมจะได้ไม่ห้าว
Head to the safe zone.
เล่นเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้เล่นตอนนี้ ไอหินเนี่ยละคุณ regroup ก่อนทุกคน เอส เอ็ม จี เตรียมพร้อม No
Has closed. No more second chances.
แสดงว่า shop นี้มีเจ้าของเราวนก่อน
Gas is moving.
ต้องอัปเดต patch เอส เอ็ม จี หน่อยละ <laughs> ไม่ เอส เอ็ม จี โดนสวนตลอดเลย ใช้ปืนที่โดน nerf อยู่ครับ พี พี ครับผม